เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2565 ที่สนามยิงปืน ป.1007 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 7 ค่ายพระปิ่นเกล้า ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ นายสุเทียนธรรมมา นายกสมาคมกีฬายิงปืนและอาวุธปืนศึกษา จังหวัดเชียงใหม่ หรือ SAFE อดีตแชมป์ถ้วยพระราชทานปืนลูกซองชิงแชมป์ประเทศไทย พร้อมนายนพดลน้อยมณี เลขาธิการสมาคม และนายธนวิทย์จันผา นายทะเบียนสมาคม และนายนิดนิรันดร์ ขัดมงคล หรือครูน้อง อดีตแชมป์ถ้วยพระราชทานปืนลูกซองชิงแชมป์ประเทศไทย และฐานะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมยิงปืน และเป็นครูผู้ฝึกสอนการยิงปืนสั้น และปืนยาวชื่อดังของเชียงใหม่ สมาชิกสมาคมทั้งหมดร่วมกันให้ความรู้การใช้อาวุธปืนลูกซอง ตลอดทั้งวัน เป็นการสอนการยิงปืนลูกซอง ขั้นพื้นฐาน และการยิงลูกซองด้วยกระสุนจริง การฝึกทักษะการใช้อาวุธเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน โดยไม่หวังมุ่งทำร้ายถึงกับเอาชีวิต โดยมีผู้เข้ารับการฝึกครั้งนี้ มีข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐจากหน่วยงานต่างๆ และมีประชาชนและเจ้าของธุรกิจ กิจการเอกชน ที่มีอาวุธปืนไว้แล้ว ไม่ได้นำออกมาเรียนรู้ และทดลองฝึกซ้อมขั้นตอนต่างๆ เช่น การเก็บปืน การรักษาปืน และที่สำคัญการจับปืนในท่าที่ปลอดภัยสูงสุด
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสุเทียนธรรมานะครับ นายกสมาคมกีฬายิงปืนและอาวุธศึกษาเชียงใหม่นะครับ ในวัตถุประสงค์ในการจัดอบรมวันนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับปืนลูกซองกับผู้ที่สนใจนะครับ บางคนมีปืนแต่ใช้ไม่เป็น หรือไม่เอามาใช้เลย หรือบางคนก็อยากจะมีปืน ก็มาอบรมเพื่อจะไปซื้ออาวุธปืน เพื่อใช้เป็นใช้ด้วยความปลอดภัยสำหรับตนเองและผู้อื่น ในชีวิตประจำวันยิ่งช่วงนี้ก็เป็นยุคข้าวยากหมากแพงนะครับ เราจะออกฝึกสอนให้ออกในแนวทางการป้องกันตัวและชีวิตทรัพย์สิน และจะมีเป็นเกมกีฬาในช่วงปลายนะครับของการฝึกเพื่อให้นำไปใช้จริง และมีท่านที่สนใจบางท่านเนี่ยจะต่อยอดจะเป็นนักกีฬาของสมาคมทางสมาคมก็ยินดีจะส่งเสริมในการแข่งขันกีฬายิงปืนชาวบ้านครับ
สวัสดีครับ ผมธนวิทย์จันผานะครับ ตอนนี้เราอยู่กับสมาคม กีฬายิงปืนและอาวุธปืนศึกษานะครับ คือสมาคมเซฟนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ สมาคมนี้นะครับเรา กับเพื่อนๆนะครับได้ก่อตั้งสมาคมนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเนี้ยนะครับเราได้ไปฝึกที่สนามกีฬา 700 ปีนะครับของเชียงใหม่แล้วก็ มีท่านผอ.กกท.นะครับ หรือที่เราเรียกว่าอาจารย์หมูนะครับ ได้มีพระคุณที่ อนุญาตให้เราก่อตั้งสมาคมนี้ขึ้นมาด้วยเจตนารมณ์นะครับคือ ตามชื่อนะครับกีฬายิงปืนและอาวุธปืนศึกษานะครับแล้วก็ ชื่อเซฟนะครับ เป็นตรงตัวเลยนะครับเราเน้นการใช้ปืนอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็อย่างถูกวิธีนะครับ เอาเข้าจริงๆเนี่ยตามข่าวนะครับตามข่าวสารต่างๆที่ผ่านมาเราเห็นมาตลอดนะครับว่าคนมีอาวุธปืนเนี่ยจะใช้อาวุธปืนโดย อารมณ์นะครับอารมณ์แล้วก็ใช้อาวุธปืนโดยที่ มีความตั้งใจที่จะ ประหัตประหารอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ หรือข่มขู่นะครับแต่จริงแล้วอาวุธปืนเนี่ยเราสามารถใช้ได้ในหลายสถานการณ์นะครับนอกจากสถานการณ์ประเภทนั้นนะครับ อย่างเช่นสถานการณ์การป้องปรามนะครับ ซึ่งทางสมาคมเนี่ยนะครับ นอกจากจะฝึกให้ผู้เข้ารับการฝึกเนี่ย ได้มีทักษะนะครับการใช้ปืนอย่างปลอดภัยใช้เป็นนะครับใช้ถูกวิธี นะครับ แล้วก็ใช้เฉพาะเป้าหมายแล้วเนี่ย เรายังมีการสอนเรื่องกฎหมายแล้วก็แนวคิดให้ด้วยนะครับ การมีอาวุธปืนจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นจะต้อง เอาปืนไปจ่อหรือทำร้ายเขาถ้าเกิดในใช้ในลักษณะของการป้องปรามเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะใช้เสียงของมันนะครับ หรือใช้เสียงของการบริหารกลไกของปืนเนี่ยนะครับ เพื่อป้องปรามให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับหยุดการกระทำที่คุกคามเราได้นะครับซึ่งเราพยายามจะถ่ายทอดแนวความคิดแบบนี้นะครับ ให้กับผู้เข้ารับการฝึกทุกท่านนะครับหรือสถานการณ์บางอย่างเนี่ยจำเป็นไหมนะครับที่เราจะต้องถืออาวุธปืนและเข้าไปก้าวเข้าหาสถานการณ์ นะครับ ด้วยอารมณ์ของ เราเองถ้าเกิดเราจัดการอารมณ์ได้เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ก้าวเข้าไปหาสถานการณ์ นะครับความรุนแรงก็ไม่เกิด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการฝึกของสมาคมเรานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งเด็กนะครับเราจะสอนเรื่องนี้กันตลอด นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความปลอดภัยนะครับและเราระลึกเสมอว่าความปลอดภัยหลังจากที่เขารับการฝึกเมื่อเขาไปใช้ในชีวิตประจำวันเขาก็ต้องปลอดภัย ไม่ใช่ว่าฝึกเสร็จปุ๊บโหฝึกปืนเป็นนะครับ เกิดสถานการณ์ปุ๊บนะครับถือปืนเข้าไปในสถานการณ์มันไม่ใช่ นะครับมันไม่ใช่เราสามารถถอยหนีหลีกหนีออกมาได้นะครับ เพราะว่ามันมีข้อกฎหมายนะครับมีเจตนารมณ์ ของกฎหมายอยู่นะครับอันนี้สำคัญ นะครับยังไงก็ทางสมาคมก็ยินดีรับใช้ ทุกท่านนะครับติดต่อมาได้นะครับกับท่านนายกสมาคมแล้วก็ ถ้าให้เรายินดีรับใช้อะไรก็ติดต่อมานะครับเรา มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกท่านนะครับ แล้วก็ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะขอโทษนะครับตัดต่อ